ผีพอดแคสต์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้เราได้กลับมาคุยกันอีกหนึ่งครั้ง
อืม
วันนี้อยากคุยเรื่องคนระลึกชาติ พี่เคยได้ยินไหม
เออจริงๆได้ยินบ่อยมากเกือบจะทั่วโลกเลยนะเรื่องพวกเนี้ย
อ่า มีทั่วโลกเลยเหรอ
เออจริงๆอะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เออแปลกดีนะ เขาบอกว่าของไทยเนี่ยอย่างผมเคยหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่ามันมีบ้านหมู่บ้านหนึ่งนะ
อืม
ที่มันเกี่ยวกับคนระลึกชาติ นั่นก็คือหมู่บ้านตะเคอ นะครับอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อ
อืมเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าแปลกคนทั้งหมู่บ้านนะเกือบทั้งหมู่บ้าน
เออ
สามารถจำเรื่องราวในอดีตชาติได้
อืม
ที่แปลกที่สุดคือบางคนที่เป็นเด็กอายุประมาณ3 ขวบ
เอ้ยเคยได้ยินออกข่าวด้วยนี่
ใช่ใช่ใช่
ทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ทั้งหมู่บ้านเลย
เออเออ
สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ โดยไม่มีใครสอน
เออ
เออในอันนี้เป็นเรื่องแปลกมากๆเลย
เด็กๆตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่3 ขวบอะพี่3 ขวบแทนที่ว่าเราจะเรียกพ่อแม่ชัดเนี่ย
อืม อืม
กลายเป็นว่าเด็กคนนี้คือพูดภาษาอังกฤษได้แล้ว
แสดงว่าชาติที่แล้วเขาไม่ได้เป็นคนไทยอะดิ
ไม่รู้เหมือนกันหรือเขาอาจจะเป็น คนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อ๋อเหรอเออ
อืม
แล้วมีอะไรอีกไหม
อย่าง ในเคสที่ผมสนใจอันนึงเลยนะที่ผมเคยศึกษามาคือ
อืม
เรื่องราวของเด็กชายชนายชูมาลัยวงศ์
เออ
ที่อำเภอที่จังหวัดพิจิตรเขาบอกว่า
น้องอายุเท่าไหร่
โอ้โตแล้วนะพี่ตอนนี้แก่กว่าเรา
อ๋ออ๋อ
<laughs> อายุเยอะละ
นานแล้วในเรื่อง
นานละนานละเด็กชายชนายชูมาลัยวงศ์เนี่ยอดีตเคยเป็นครูบัวไข
อืม เออครูบัวไขคือใครก่อน
ครูบัวไขคือเป็นครูในหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านเดียวที่ซึ่งครูบัวไขเนี่ยเสียชีวิตไปนานละ
อืม อืม
หลายปีแล้วประมาณ10 ปีแล้วแล้วก็เด็กชายชนัยก็เกิดขึ้นมา
อืม อ๋อ
หลังจากที่เด็กชายชนัยเกิดในประมาณเด็กชายชนัยอายุ3 ขวบก็จำเรื่องราวต่างๆได้
อ๋อมันเร็วเกินเด็กจำได้
ใช่ โดยที่ผมสังเกตก็คือคนที่จะจำอดีตชาติได้
อืม
จะอยู่เชื่อในช่วงประมาณ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบประมาณนี้
อืมใช่ใช่ใช่เคยได้ยินเหมือนกัน
ซึ่งเด็กชายชนัยเนี่ยเขาก็ไปอยากร้องกลับบ้านร้องกลับบ้านของบ้านที่เป็นครูบัวไข่นะไม่ใช่บ้านของเขา
อืม อืม
อ่าพอพ่อแม่ของเด็กชายชนัยเนี่ย
อืม
พา เด็กชายชนัยไปที่ บ้านครูบัวไข่
อ่าฮะ
เขาก็ ไปบอกกับ ภรรยาในอดีตชาติภรรยาของครูไข
ของครูบัวไขอืม
แล้วก็ลูกชายของครูบัวไข
อืม
ไปบอกว่าเนี่ยอาวุธปืนพ่ออยู่ตรงนี้พระพ่ออยู่ตรงนี้เสื้อผ้าพ่อชุดนี้พ่อชอบใส่
อืม เออ เออตรงไหม
ซึ่งตรง
ตรงมาทางญาติเขาเป็นไงบ้าง
ที่แรกญาติเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ว่าไอเด็กนี่มันคืออะไรแต่สุดท้ายพอเขาได้รับข้อมูลที่มันตรง
เออ ที่มันตรงกับในคนในครอบครัวจะรู้
ใช่มันซึ่งกลายเป็นเรื่องแปลกครับ
อืม
พอ หลังๆมากลายเป็นเรื่องแปลก ทีเนี้ยมันมี
อืม
ทางชาวต่างชาติอะที่ว่าเป็นด็อกเตอร์อะไรอะ ที่ว่ามาจาก
อ๋อ
ประเทศ
ดรไบรท์ไลอันไลอันไบรท์ใช่
อ๋อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะคู่หูเขาแต่อีกคนหนึ่งที่จะเป็นเหมือนกับเป็นแพทย์
อ๋อ ครับ
ด้วยก็น่าจะเป็นดรเอียนสตีเวนนะ
อืม
เออถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วย
ครับ
ก็สองคนนี้เอาเป็นว่าเขาชอบนี่ชอบ เอาศึกษาเรื่องพวกเนี้ย
การระลึกชาติ
เรื่องการระลึกชาติการย้อนอดีตกลับชาติอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่าฮะ
เขาไปศึกษาเนี่ยจำได้ว่า4,000กว่าเคสเลยนะทั่วโลกอ่ะถือว่าเยอะมาก
อืม
คือศึกษาเรื่องพวกนี้ใครที่ใครใครก็ช่างที่อยู่ในมุมโลกเราเนี่ยตรงไหนก็ช่างเนี่ย ที่ว่าระลึกชาติได้อ่ะ ด็อกเตอร์สองคนนี้ก็จะไปหนึ่งคนหนึงเก่งเรื่อง วิทยาศาสตร์อีกคนหนึงเก่งเรื่องแพทย์เก่งในระบบ จำได้ว่าเขาสามารถสะกดจิตได้ด้วย
อืม
สะกดจิตกระตุ้นให้เราจำอดีตชาติเราได้
เหรอ
ประมาณนั้นใช่ประมาณนั้น
เขาเป็นนักจิตวิทยาใช่ไหมพี่
เป็นด้วยครับเป็นคือเขาเป็นทั้งแพทย์ด้วยเป็นหลายสาขา
อืม
เออจริงๆก็อยู่ในแบบด็อกเตอร์แหละเป็นถึงขั้นนั้นอะ
อืม
อืม
ซึ่งไปการระลึกชาติเนี่ย ผม เท่าที่ศึกษามาศาสนาพุทธของเรามันจะชัด
อืม ชัดใช่
จะชัดเจนซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า ในโลกของเรานะครับศาสนาจะสอนจะมีแค่สองหลักความคิดก็คือ
อืม
หนึ่งการ เสียชีวิตและศูนย์
อืม
กับการเสียชีวิตแล้วกลับมาเกิดใหม่
อ๋อ
เออซึ่งทางของพุทธเราอ่ะมันจะชัดเจนในเรื่องของการกลับชาติมาเกิดใหม่
เวียนว่ายแต่เกิด
แม้แต่ของ ลามะของทาง ทิเบตเนปาล
อ่าที่เบตอ่านั่นก็พูดเหมือนกัน
อ่า อันจะพูดเหมือนกันเป็นพุทธ มหายานหินยานเนาะ
อืม
ก็เขาบอกว่ากว่าจะเลือกองค์ลามะ ขึ้นมาหนึ่งองค์อ่ะ
อืม อืม
เขาจะให้ไปจับ ของ หาเด็กมาคัดเลือกมาจนแบบว่าให้ไปจับของว่าของไหนคือลามะองค์ก่อน
อืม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 
ถ้าเด็กคนนั้นจับถูกก็คือว่า และจำได้ก็คือว่า
ของสมบัติของท่านองค์นายรามะคนก่อนที่เสียไปใช่ไหม
ใช่ อ่า ใช่ก็จะได้เป็นลามะองค์ต่อไปอย่างเช่นดาไลลามะองค์ปัจจุบันนี่ก็ใช่
อืม อืม อ๋อเหรอเขาก็ไปเขาก็ยังรู้ถึง
ใช่ครับ ถูกผ่านการทดสอบ
ก็คือเป็นคนเดิมนั่นแหละ
อ่าฮะเป็นคนเดิมแต่ว่า
เออในความเชื่อของเขา
ใช่ครับ
อื
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะที่ว่าหลายๆคน เหมือนที่ผมเคยบอกไปว่าคนเรามันมีห้าอย่าง
อืมอืม
นะ ห้าขันธ์ห้าก็คือเวทนาสังขาร
อ่าฮะ
วิญญาณ
อืม
สัญญา
อืม
อะไรเนี่ยมันคำว่าสัญญาเนี่ยมันทำให้จิตของเรามันผูก
อืม
จิตของเรามันผูกจิตของเรามันพันเกี่ยวกัน
อืมอืมแปลกนะ
อืม มันจะแปลก อย่างความเชื่อทางยุโรปทางอเมริกามันจะมีเหรอพี่
ทั่วโลกเลยนะจริงๆเรื่องเนี้ยที่จีนก็มีคนระลึกชาติได้แต่ว่าเราจะได้ยินจากบ้านเราก่อนอะเพราะเราเป็นคนพุทธ
เหรอ
มันเป็นกรณีเป็นทฤษฎีของเราโดยรวมอะไม่ใช่ของศาสนาอื่นจริงๆแล้วแต่ถ้ามาย้อนนึกถึงไม่ว่าจะเป็นพระคริสต์เองพระเยซูเองท่านก็เหมือนนั้นท่านก็กลับ
อ่าฮะ อืม
มาเกิดใหม่ได้นะ
เหรอ
ในใช่ในการแบบคือมันก็มีแฝงอยู่เรื่อยๆอยู่เสมอแหละแต่ของเรามันชัดเจนเลยว่าตายไปแล้วก็คือ
อืม ใช่
ต้องเดินทางสู่การล้างบาปบาปก่อนตกนรกขึ้นสวรรค์อะไรแบบนี้แล้วค่อยมาเกิดใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นความเชื่อทาง ฝรั่งคนจีนเองก็คล้ายๆกันแต่ก็เหมือนเขาตามหลังเรานะอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรเหมือนเขาตามหลังคนพุทธด้วยว่าในกรณีที่ฝรั่งมาศึกษาแหละเขาก็ศึกษากับคนเอเชียเยอะ
อืม
แต่ไม่ใช่แค่คนเอเชียสิที่ย้อนระลึกชาติได้อยู่ชาวยุโรปก็เยอะ
อืม
ที่ว่าเป็นนาซีกลับมาเกิดเก่าคนนี้เป็นคนนั้นคนนั้นเวลาที่เขาใช้สะกดจิต
อ่า
แล้วเขาก็ตอบข้อมูลถูกแบบ
เหมือนอะไรนะคะ
ถูกต้องเลยอ่ะ
ชาลีแชปปิน เขาเคยโดนหาว่าเป็น ฮิตเลอร์กลับมาเกิดป่ะเพราะอยู่ในยุคเดียวกันไหม
อ๋อ
เขาอยู่ยุคเดียวกัน
อ่าคุณไม่รู้อ่า
เออไม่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 ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องโจ๊กเฉยๆไม่มีเลย
อ๋อ
ไม่มีเลยอันนี้จะได้เคลียร์เรื่องนี้ไปเลย
อืม อ่า
ใช่อีกอย่างหนึ่งก็มีทั้งที่มั่วด้วยก็มีแต่ว่า
อ่าใช่
แต่กรณีที่เล่นดนตรีได้เนี่ย ก็คือสามารถเล่นดนตรีโดยไม่ฝึกเพราะว่าชาติที่แล้วเป็นนักดนตรีอันเนี้ย อันนี้สุดยอดมาก
อ่า
ในกรณีที่เกิดมาถนัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเคยสังเกตไหมอย่างฝรั่งเขาก็พยายามอย่างดรเขาดรไวท์และอันเนี่ยก็พยายามศึกษาเรื่องพวกนี้ว่าทำไมคนนี้ถึงวาดรูปเก่ง โดยที่ไม่ได้ทำไมคนนี้เกิดมาในแล้ววาดรูปไม่เป็น
อืม อืม
ทั้งที่ก็มีห้านิ้วเหมือนกัน10 นิ้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นกรณีที่ว่าพอใช้พลังจิตเข้าไปดูเสร็จแล้วอะเหมือนกับเขามีทักษะมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อ่า
เช่นคนนี้ก็เป็นช่างโบกปูนนะเราถึงเวลางานปั้นเขาปั้นเนียบมาก
อ๋อ อืม
คนนี้เป็นนักกีฬามาก่อนกระโดดไกลถึงเวลาก็เก่ง เหมือนกับการฝึก เมื่อชาติที่แล้วคุ้นเคยแล้วก็เลยเกิดมาชาติเนี่ยอันนี้ในกรณีทางจิตวิทยาทั้งหมดเลยนะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์นะ
อืม อ่าฮะ คนมั่วมันก็มีเยอะนะพี่
ขออีกคำถามหนึ่งแล้วนักบินอวกาศ
อืม
เขาขึ้นไปแล้วเขาย้อนกลับมาเราบางทีเราตายไปแล้วแต่เขากลับมาหนุ่ม ทฤษฎีเนี้ยเคยรู้มาตั้งแต่เด็กมันเกิดมันจริงไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกแบบนี้
เออเลยอยากรู้
อันนั้นคือเป็น
อืม
เขาไม่แก่อะเขากลับมาเขายังหนุ่ม
ทฤษฎีเวลา เป็นทฤษฎีเวลาเฉยๆไม่มีอะไรก็คือการเป็นเรื่องจริงด้วยนะการที่ขึ้นไปนอกโลกอ่ะ
มันใกล้เคียงกับระลึกชาติไหมเออ
ขึ้นไปอยู่บนอากาศนานๆกลับมาก็จะอายุน้อยกว่าเดิม
อืมอ่าอ่าอ่า
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเออเนาะแต่
อ่าฮะ
อืม
ไว้ก็ดีเหมือนกันนะไว้มานั่งคุยกันได้เนาะได้ได้ได้
อ่า นะครับ แล้วก็มันมีหลายอย่างที่มั่วเหมือน มันมีคนที่ออสเตรเลียอันนี้ผมเคยได้ยิน
เออ
อ่าเขาบอกว่า เขาเป็นเจ้าหญิงไดอาน่ากับชาติมาเกิด อ่า
อ๋ออัน
เขาบอกว่ามันวูบไปเลยแล้วก็อันนี้
มันแล้วแต่เคสแต่ส่วนใหญ่พี่จะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆอยู่ละ
ใช่
ในกรณีที่เป็นคนดังเนี่ย
อืม
มันจะเยอะมาก
ใช่
เป็นกวนอูเป็นอะไรแบบนี้
ไมเคิลแจ็คสันก็มีตอนนี้
ใช่ใช่เรา
ล่าสุดนี่มีอันนี้แล้วนะ อ่าโดมินิกเทเรโตกับชาติมาเกิด
อืม คือจะเป็นอย่างนั้นแหละเออก็คือ
เออไม่
เราก็ต้องใช้เหตุผลดูอย่างกรณีนี้เขาเป็นคนดังเขา เราเสพอาจจะ
อ่า
รู้สึกอินได้แล้วก็คิดว่าเราคล้ายกันอะไรเงี้ย
แต่โดมินิกโทเรโตนี่ก็คือวินดีเซลนะเขาก็ยังไม่ตายนะ
อืม ก็ใช่ก็ยังเป็น แสดงหนัง
เออเราบอกเป็นไบอันโอคอนเนอร์อะไรเงี้ย
เออ
มันก็ยังโอเคนะ
ใช่ใช่ใช่
เออมันก็แปลกดีครับ
นึกถึงนี่ขึ้นมานะ จอห์นเลนนอน
อ่า
คนที่เขามาทำการ สังหารจอห์นเลนนอน
อ่าจาก
เรารู้เรื่องดนตรี
มาร์คเดวิดเชปแมน
เดี๋ยวเผื่อชาวบ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่รู้เรื่องดนตรีเนาะจอห์นเลนนอนอยู่
ครับ วง The Beatles นะครับเป็นหนึ่งในสี่เต่าทอง
แล้วเขาก็ ใช่
นะครับแล้วก็ถูกสังหาร ที่ อเมริกานะครับในช่วงอายุ
หน้าบ้าน
ประมาณ52ปีในวัน
อืม
น่าจะในวันที่8กันยา นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่ใช่8 กันยาครับ
โดยมาร์คเดวิดแชปแมนนะครับซึ่งเหตุจูงใจในการสังหารก็คือ
ใช่
มาร์คเดวิดแชปแมนต้องการจะมีตัวตน
ใช่ฮะแล้วก็ปโนตัวเองว่าตัวเองก็คือเหมือนกับว่าเป็น
นะฮะ อ่า
The Beatles เป็นแบบสมาชิกของวงแต่มโนไปใหญ่เลยว่าตัวเองเป็น
อ่า
คือที่เห็นอยู่
สี่คนนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่คือเขาอะเป็นสมาชิกที่หลงเหลือคืออันนี้ก็คือค่อนข้างแบบคิดเป็นตุเป็นตะเลยนะ
อืม
ถึงขั้นลงมือเลยเออแบบนี้ก็เยอะในกรณีนี้
ใช่
อืม
มีการกลับชาติมาเกิดของจอห์นเลนนอน
<laughs> ใช่ แต่ยังไม่ทันยังจอห์นเลนนอนยังอยู่ด้วยซ้ำแต่ว่าคิดว่าตัวเองเป็นจอห์นเลนนอนไปซะแล้ว
อ่า ผมว่าน่าจะเป็นนั่นแหละเลียมแกลเลเกอร์ <laughs> ของโอเอซิส
เออใช่ใช่
เออคนนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นจอห์นเลนนอนกับชาติมาเกิด
อืมอย่างกรณีอ้าง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
อืม
อ้างถึงคนดังคนดังจะโดนเยอะเพราะว่าเขาอินเขาคลั่งไคล้เกิดกลายเป็น
อ่า อ่าฮะ
stalker เป็นอะไรก็ว่าไป
ครับ ก็อย่างว่าแหละครับนะฮะการ มันก็ยังมีเรื่องที่พิสูจน์กันไปเรื่อยๆเนาะในการ
อืม
ระลึกชาติการกลับชาติมาเกิดนะครับแต่ก็มันยังถามว่าเรายังปักใจเชื่อ100%ก็ยังไม่ได้
อืมใช่ทีมงานมีอะไรสงสัยไหมลองมาคุยกันได้ครั้งนี้ถามทีมงานบ่อยเพราะว่าเราจะได้เหมือนกับนั่งคุยกัน
นะครับ อืมจริงๆเราต้องซื้อไมค์ให้ทีมงานอีกหนึ่งอันแล้วล่ะ
อืม
อืม
ได้
ก็ไม่มีอะไรกับการกลับชาติมาเกิด
เออ
อยากรู้หมา
<laughs> ไม่มีอะไรกัน
กลับชาติมาเกิดเป็นคนแม่เคยดูสารคดีหนึ่ง
อ๋อสัตว์เหรอ
เออ
เดี๋ยวไปเรียกแค่เนี่ยสุนัขก็คือจะมากลับได้ยินเรื่องสัตว์กับชาติมาเกิดไหม
เออถ้าแบบพูด
เคยได้ยิน
เป็นไงบ้างครับเรื่องที่ได้ยิน
เออ
ในของพุทธอ่ะเขาบอกว่าสัตว์ที่มีการเลี้ยง
อืม
การเลี้ยงดู
อ่า
มันคือชาติสุดท้ายที่เขาจะกลายเป็นสัตว์แล้วล่ะ
อ๋อ
หลังจากนี้ก็จะได้กลับเป็นมนุษย์แล้ว
เออ
อืม
ใช่ใช่ใช่ขนาดว่าเคยได้ยินเหมือนกันนะค่อยๆเรียกว่าชาตินี้จนมากชาตินี้ลำบากมากชาตินี้เป็นสัตว์ด้วยซ้ำจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆเขาบอกนรกสวรรค์อาจจะเป็นแค่ตรงนั้นด้วยซ้ำไม่มีเป็นนั่นแต่เป็นการเวียนว่ายแต่เกิดแล้วไม่ยอมปรับตัวสักที
อ่า ใช่ ใช่ไม่มีเป็นรูปธรรม นะฮะ
อย่างเช่นกรณีเช่น มีด็อกเตอร์ไว้นี่แหละไปนึกออกเลยนะก็ไป สัมภาษณ์คนหนึ่งใช้พลังจิตกับคนหนึ่งเขาเป็นนาซีเก่านะเขาสังหารยิวเยอะมากเลยปัจจุบันเขาเป็นชาวยิว
อืม อ่า
สู้กับชาวปาเลสไตน์อยู่
อืม
ถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนก็เขาก็ต้อง ลดพฤติกรรมตรงนั้นลงไปแต่ซึ่งมันยากมาก ในวิถีที่เขาทำเองอ่ะ
นะฮะ
มันจะเวียนว่ายอย่างเงี้ยนั่นคือนรกหรือเปล่าในมุมมองของ
อืม
ที่เราเรียกขึ้นมานะ
ก็จังว่านรกมันก็คืออาจจะอยู่ในความคิดอยู่ในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนแล้วกันนะครับ
อืม อืม
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนด้วยแล้วกันนะครับนะฮะ อ่ะลาสตาเฮาส์ครับ
ครับผมวันนี้ก็ลัสต้าเขานะครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะฮะก็สมุนไพรอารมณ์ดีนะฮะที่ลัสต้าก็จะเป็น มีทั้งน้ำเนื้อได้พูดตรงๆนะมีทั้งขนมด้วยแล้วก็มีแทททูด้วยไว้สักกันได้คืออยู่กันเป็นคาเฟ่เล็กๆนะฮะ
ครับ ครับ
ก็อยู่ข้างหลังเซเว่นนะฮะซอยศิริการซอยตึกฟ้าส้มนะครับลองไปได้ไปหา
อืม ครับผม
ครับผม
ทุเรียนทอดน้องแคสตันนะครับนะฮะกรอบหวานอร่อยมันนะครับปราศจากน้ำตาลไม่มีน้ำมันนะครับ
อืม
สามารถสั่งซื้อได้เลยนี่นะครับ061นะครับ009 4554หรือทักมาทางเพจเราก็ได้
อืม ได้
นะครับ
เอ๊ะเราก็เอามาคือเอามาเนี่ยทักมาได้เลยถ้าเกิดอยากได้
อ่า
เร็วๆนี้จะมีรถไอ้นี้ด้วยพวก
ขนาดนี้กี่บาทคะ
อันนี้เหรอ
อันนี้ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ใช่ครับ
บอกขนาดลูกค้าหน่อย
300ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้น่าจะ300 ml
300 300แล้วก็จะเร็วๆนี้จะมีพวกรถนี่ด้วยรถพริกปาปริก้ารถอะไรแบบนี้เดี๋ยวรถชีสรถอะไรนะครับเดี๋ยวฝากด้วยนะ
อ๋อ ครับผมโฟนรูมครับ
โฟนรูมนะฮะร้านโทรศัพท์นะครับก็มีทั้งซ่อมทั้งขายทั้งอะไรเปลี่ยนอะไรทำทุกอย่างเลยนะแล้วก็มีผ่อนด้วยที่สำคัญผ่อนแบบว่าเขาก็ไม่เช็คเครดิตย้อนหลังด้วยนะฮะ
ครับ นะฮะ บัตรประชาชนหนึ่งใบ
หนึ่งใบไปก็ไปเจอพี่นกกันได้นะฮะซอย6จตุจักรนะครับโฟนรูมฝากไว้ด้วยนะ
ครับผม นะฮะเดทโลนะครับจากนั้นนี่นะฮะลด 10% นะครับยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็น dreadlock เป็น cornrow เป็นดัดเปียถักเปียดัดฟอยล์
อืม
ดัดฟูดัดหยิกอะไรนะครับนะฮะไถ fade อะไรลองไปทักถามทักนุ่นดู
โอเคครับผม
นะครับ 10% ลดภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ
โอเคนะฮะแล้วก็นี่เลยชองนะฮะเครื่องดื่มชองนะฮะของจันทบุรีสไปซ์รัมของเรานะครับสุราแห่งจันทบุรีนะครับผม
ครับ
มีรสสมุนไพรแล้วก็ตัวใหม่นะควันตั้มเป็นผลไม้ของเมืองจันทร์นะฮะ
ครับ
มีรสให้เลือกมากมายเข้าไปดูในเพจได้นะครับผม
อ่าแล้วก็ MT Carbon นะครับจันทบุรีนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะทำ หุ้มคาร์บอนนะครับทำสีนะครับหรือต่างๆนะครับเป็นของแต่งรถ
อืม
ฝากบอกมาจริงๆแล้วเขามีออกรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ G G อะไรนะ G N O เหรอ
เจียโน่อ๋อ
อ๋อ
ใครอยากผ่อนมอเตอร์ไซค์หรืออยากนี่เอาบัตรประชาชนไปยื่นกับเขาได้เลย
อ๋อ
อ่า
มีอ่า
อ๋อพี่กับน้องเอได้เลยเนาะเจ้าของร้านนะฮะยังไง
ใช่
MP Carbon นะครับยังไงฝากไว้ด้วยน้องเอใจดีนะครับนะฮะเบอร์ติดต่อก็เดี๋ยวเราจะขึ้นให้แล้วกันนะครับ
โอเคครับ
นะฮะน้องแก๊งครับ
โอเคครับรับงาน organizer นะครับ Hip Hop DJ Party นะฮะยังไงก็มี
ครับ
DJ MC B-Boy อะไรพวกเนี้ยนะฮะจัดได้ก็สนใจก็ติดต่อทักมานะครับเรายินดีจัดให้เลยครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับนะฮะเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรนะครับฝากติดตามนะครับ
อืม
กับผีพอดแคสต์ของเรานะครับในช่องก่อนเที่ยงคืนและ
The Moon ของเรานะครับ
ครับผมนะฮะยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ รอบหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามครับผมนะคร
สวัสัดีครับ
บ